วันนี้เราเอาบรรยากาศที่เราได้ไปเที่ยวทะเลมาให้เพื่อนๆดูกันทะเลนี้เขามีชื่อว่าหาดลับนะ
ทะเล
แต่คงจะไม่ลับอีกต่อไป เพราะนักท่องเที่ยวเริ่มจะเยอะกันแล้ว วันนั้นอากาศดีท้องฟ้าแจ่มใส แดดก็ร้อน บรรยากาศน่ากระโดดน้ำให้หายร้อนกันเลยทีเดียว เราบอกให้พ่อเตรียมชุดมาเล่นน้ำ มีแต่ผ้าขาวม้าคาดเอวมาผืนเดียว แต่ถ้าใครไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาเลย ก็ไม่ต้องกังวลใจไป แว่นตาเสื้อผ้าอาหารครบจบที่เดียว รายมาสยาวเพื่อนบอกเข้าเรื่องทีเถอะใครมาหาดนี้จะต้องมาเซลฟี่กับต้นไม้ต้นนี้ มุมถ่ายรูปสวยร่มรื่น ใกล้ชิดธรรมชาติรับลมชมวิว นั่งชิลนอนชิลฟังเสียงคลื่นทะเลผ่อนคลายสุดๆ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมา ก็ดูบรรยากาศแบบเพลินๆกันไปก่อนนะ สังเกตได้ว่าคนในวิดีโอจะไม่ค่อยมีเลย เพราะเราถ่ายวิดีโอนี้ก็ค่ำแล้ว คือเขากลับบ้านกันหมดแล้ว กว่าจะได้วิวหรือมุมชิลๆ ก็ต้องรอคิวนานเหมือนกันนะ บรรยายมานานเป็นนาที เพื่อนบอกเมื่อไหร่ฉันจะได้รีแลกซ์สักที ถ้าอย่างนั้นก็ไปฟังเสียงคลื่นทะเลและชมบรรยากาศ ชาร์จแบตให้ตัวเองหายเหนื่อย เผชิญหน้าแล้วค่อยๆแก้ปัญหากัน